สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้หยิบเล่มนี้มาฝากค่ะ บันทึกสิ่งดีๆ แค่วันละ 10 นาที ชีวิตจะดีทุกๆวันค่ะ เรียบเรียงโดยเบญญวัฒน์นะคะ จากสำนักพิมพ์ B Media ค่ะ ไอน์สไตน์นะคะ เคยกล่าวเอาไว้ว่าชีวิตเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนการขี่จักรยานค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะทรงตัวให้ได้ไม่ให้ล้มเนี่ยนะคะ เราก็ต้องไม่หยุดนิ่งค่ะ ต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าจะดีจะร้ายอะไรยังไงก็ตามนะคะ ชีวิตเราเนี่ยจะต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีค่ะ การที่ชีวิตเรามันจะดีขึ้นได้นะคะ มันมีหลายวิธีการมากค่ะ แต่หัวใจสำคัญของทุกๆวิธีการก็คือการมีทัศนคติที่ดี และการฝึกมองเห็นแต่สิ่งดีๆค่ะ ซึ่งเล่มนี้นะคะ เขาได้แนะนำไว้ว่าหนึ่งในวิธีที่เราจะมองเห็นแต่สิ่งดีๆเนี่ยก็คือการบันทึกสิ่งดีๆแค่วันละ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ แล้วชีวิตเราเนี่ยนะคะจะดีขึ้นได้ทุกๆวันค่ะ วิธีการบันทึกวันละ 10 นาทีเนี่ยนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงค่ะ ก็คือช่วงตื่นนอนตอนเช้านะคะ บันทึก 5 นาทีค่ะ แล้วก็ช่วงก่อนนอนเนี่ยก็บันทึกอีก 5 นาทีเท่านั้นเองค่ะ แต่ประเด็นก็คือว่าทั้ง2ช่วงนี้นะคะ เราจะบันทึกอะไรกันบ้าง ถึงจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันดีขึ้นมาได้ทุกๆวันเราไปดูกันนะคะมาดูช่วงแรกค่ะ ช่วงเช้า 5 นาทีเนี่ยนะคะ การบันทึกในช่วงนี้เนี่ยเขามีเป้าหมายเพื่อที่จะทบทวนแต่สิ่งดีๆค่ะ แล้วก็สร้างจินตนาการในเชิงบวกนะคะ โดยวิธีการบันทึกเนี่ยจะมี 4 ขั้นตอนก็คือ ข้อแรกนะคะ สร้างแรงบันดาลใจค่ะ ด้วยการอ่านคำคมสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ขบคิดนะคะ เพื่อทำให้เกิดกำลังใจในทุกๆวันค่ะ ข้อที่2 ขอบคุณ ด้วยการนึกถึงสิ่งดีๆที่เราได้รับแล้วก็ขอบคุณนะคะ แม้สิ่งนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามค่ะ ข้อที่3 คาดหวัง หมายถึงการคาดหวังสิ่งดีๆ และก็คิดในแง่ดีต่อเหตุการณ์ต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นในวันนี้ทั้งวันนะคะ ข้อที่4 สัญญา หมายถึงการตั้งปณิธานยืนยันกับตัวเองค่ะว่าวันนี้จะทำสิ่งดีๆอะไรให้มันเกิดขึ้นบ้างนะคะ 4 ขั้นนี้แหละค่ะ ก็คือช่วงเช้าที่เราใช้เวลาเพียง 5 นาทีในการบันทึกนะคะ มาดูช่วงก่อนนอนค่ะ 5 นาทีที่ต้องบันทึกก่อนนอนเนี่ย เขามีเป้าหมายเพื่อทบทวนแล้วก็ประเมินตัวเองนะคะ มี 4 ขั้นตอนย่อยต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรก ทบทวนว่าวันนี้มีสิ่งดีๆอะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา ข้อที่2 ประเมินตัวเราเองใน 3 ด้านก็คือร่างกายความคิดและจิตใจค่ะ ดูว่าวันนี้เรารู้สึกและคิดอะไรยังไงบ้างนะคะ ข้อที่3 วางแผนว่าจะทำอะไรบ้างในวันพรุ่งนี้เพื่อที่ให้มันดีกว่าวันนี้นะคะ ข้อที่4 ปรับปรุงนิสัย เป็นการบันทึกเพื่อตรวจสอบแล้วก็ประเมินนิสัยที่ต้องการปรับปรุงให้ดีขึ้นทุกๆวันค่ะ ครบถ้วนนะคะสำหรับการบันทึกที่จะช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ส่วนแบบฟอร์มการบันทึกเนี่ยมันมีอยู่แล้วในหนังสือนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเราจะต้องมาตั้งหัวข้อหรือว่าเขียนอะไรยังไงนะคะ สบายใจได้ค่ะ เมื่อเราคล่องแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะ Copy เอาแบบฟอร์มจากในหนังสือเนี่ยมาเขียนในรูปแบบของตัวเองได้ค่ะ เนื้อหาในเล่มนะคะที่น่าสนใจเนี่ยยังมีอีกเยอะทีเดียวค่ะ อย่างเช่น วิธีคิด 20 ข้อที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จ วิธีการขอพร 15 ประการเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ รวมถึงวิธีการทบทวนอดีต การคิดถึงปัจจุบัน และก็การตั้งเป้าหมายเพื่ออนาคตโดยเฉพาะในอีก 5 ปีข้างหน้าค่ะ เป็นหนังสือเล่มที่ไม่ได้หนามากนะคะ แต่อุดมไปด้วยแนวคิดแล้วก็แนวทางปฏิบัติที่นำไปใช้ได้ชนิดทันทีทันใจค่ะ สั้นกระชับ และถ้าได้อ่านรับรองประทับใจแน่นอนค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ